ทันเปลี่ยนชุดพอดี
ตอนเช้าไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่ไม่มีอะไร
แค่นั่ง
ก็นั่งก็นั่งกินข้าวนั่ง
กลับไปทำงานแล้วค่ะ
กลับบ่ายสอง
ทุกคนหันมาดู
รอแฟนมารับ
เสียกลับแล้วไม่ได้
พักที่ที่ที่นี่เลยปะ น้อยสะใจเลยเอาให้ลูกการลูก
ไหม
ฮัลโหลครับพี่
เอ้ย
เดี๋ยวส่งไปให้อ้อนมันตัด
นี่มันเด็กก็ได้
อะไรนะ
เปิดว่าได้ไหม
เปิดยาวเลยใช่ไหมเนี่ย
อย่าลืมกินนะของที่เขาแต่งมาให้เลย
ข้าววิบาก
ไหนข้าวอีกไม่กินมันไม่หมด
เสร็จหมดแล้ว
พามาโปรด
แม่ไปไหว้พระ
แม่
แม่ไปไหว้พระเดี๋ยว
ทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้วไปไหว้พระ
ระบายค่ะอัดเสียงกันหมดแล้ว
เชิญครับคุณครับ
เชิญครับ
ไปกับไอ้สอน
พื้นรองเท้าเฉยไม่ได้เฉย
พาไปเลยพาไปเลย ไม่ดี ไอ้เอามาเดี๋ยวทิ้งให้ก็ได้ ขยะอยู่นี่
กุ๊กกุ๊กกุ๊กพี่ก็ไปคุ้มกันเที่ยวเบอร์คุณ
ชัดจัง
ผลไม้นี่ต้องให้น้องกลับไปกินนะผมไม่ใช่เลยยืนเชื่อฟังเปล่าค่ะ ไม่เป็นไรส่วนเราไว้แล้วเรา